เพื่อเป็นมิ่งขวัญปกเกล้าเหล่าพระสงฆ์ นายกเทศมนตรีตำบลทองผาภูมิ คุณสกลเป็นจุดเริ่มต้นในการพัฒนากีฬาจักรยานตั้งแต่เยาว์วัยแต่1ขวบ8เดือนไปจนถึง10ขวบเพื่อเป็นการพัฒนา ในโครงการกีฬาสีเขียวไปใช้ในการแข่งขันจักรยานหนูน้อยขาไถ ชิงแชมป์ประเทศ ท้ายนี้ผมขออาราธนาคุณพระศรีรัตนเดชพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ได้
24 กิจกรรมของทุกรายการกันละครับ แล้วก็เป็นโลกขอบคุณครับ ให้กับทางผู้ชนเผ่ารวมไปถึงสถานที่แหล่งท่องเที่ยวครับ ที่เราได้ร่วมกิจกรรม
แข่งครับแข่งครับไม่ซ้อม แม่ก็ย้ำจริงว่าแข่งเอาจริงนะ แล้วมันทำงานไม่ทำอยู่
ไม่รู้
แล้วมันทำแบบมันทำทุกวัน
ได้ไหม ผมก็มองไม่เห็นด้วย
มันมีผล
ยืนตรงนั้นก็มัวแต่ดูลูกตัวเองไม่ได้ เพราะว่าพอยิ้มปุ๊บเราก็ต้องดูลูกต่อ
รางวัลนะครับ ในช่วงเที่ยงวันนี้ มาเดินหาฝันนะครับวันนี้ความสนุก น้องอินโทร CBB บานานบาภูมิระพีแดงพยงครับ หวานเย็นบายแดงหวาน 4มาอย่าง อันดับ2ตกเป็นของพวัตจุรัญญาครับพิจิตรครับแชมป์แชมป์แชมป์อรกรธนพรมงคลครับน้องกรกรจาก NKB น้องธานีครับขยับรถเคลื่อนด่วนครับจอดกีดขวางการจราจร เด็กๆจ๋าลงมา
พัฒน์ สาริสาเหลือบริบูรณ์หญิงบุญญาพรตุ้มศรีจากเขื่อนวชิราลงกรณ์ เอสเปรอนไบ ลำดับที่ 6 นะคะเด็กหวานเย็นบายแดดหวาน อันดับที่ 2 นะคะเด็กหญิงและรางวัลชนะเลิศในรุ่น2ขวบ7เดือนถึง3ขวบหญิงค่ะเด็กหญิงณัฐภัสสร
ยิ้มก่อนเริ่มยิ้มสวยๆแล้วลูก
เย้